แต่ถ้าคุณผู้ชมมาเจอค่าไฟหนึ่งร้อยยี่สิบล้าน
ค่ะ โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยถ้า
คุณคะ
ถ้าเปิดมาหงายหลังเลยนะค่าไฟร้อยยี่สิบล้านบาทอ่ะ
เฮ้ยหนึ่ งร้อยยี่สิบล้านใบเสร็จมาเลยค่ะส่งมาค่ะ
บ้านต้องกี่เอเคอร์อะ
นั่นน่ะสิค่าไฟร้อยยี่สิบล้านบาทอ่ะ
นี่คุณผู้ชมหมอแลบแพนด้านะฮะเพจชื่อดังเลยออกมาโพสต์ข้อความพร้อมกับฝากนะฮะฝากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเช็คค่าไฟบ้านนี้หน่อยครับ เคยจ่ายเดือนละแค่ สองถึงสาม หมื่นล่าสุดนะฮะการไฟฟ้าเรียกเก็บหนึ่งร้อยยี่สิบล้าน
อือหือ
เอาชีวิตฉันไปเลยจ้ะ <laughs> ถูกว่าจากนั้นทีมข่าวของเราลงไปตรวจสอบข้อมูลนะฮะคือใบแจ้งค่าไฟฟ้าเนี่ยพบว่าเป็นใบแจ้งหนี้อยู่ในพื้นที่เพชรบูรณ์ ก่อนที่ทีมข่าวเนี่ยจะลงพื้นที่แล้วก็ไปสอบถามข้อเท็จจริงกับกฟผ.เพชรบูรณ์เนี่ยแหละนะฮะซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ชี้แจงบอกว่าจากการตรวจสอบนะก็พบว่าเกิดจากการผิดความผิดพลาดในการป้อนข้อมูลของเจ้าหน้าที่ ฟากทางด้านรองผู้จัดการกฟผ.เพชรบูรณ์เนี่ยหลังทราบเรื่องก็รีบนะเดินทางไปขอโทษชาวบ้าน อ่ะคนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยรองผู้จัดการก็บอกกับทีมข่าวนะครับบอกว่า
ค่ะ
หากต้องการสัมภาษณ์เรื่องราวที่เกิดขึ้นต้องไปสัมภาษณ์กฟกฟผ.ลพบุรีหรือกฟผ.เพชรบูรณ์ขึ้นตรงกับการไฟฟ้าเขตสามลพบุรี ส่วนผู้เสียหายเนี่ยที่ลูกที่ถูกเรียกเก็บเนี่ยค่าไฟหนึ่งร้อยยี่สิบล้านเนี่ยก็พบว่าเป็นบริษัทขายรถไถไถในพื้นที่นะครับตำบลบ้านโตกจังหวัดเพชรบูรณ์ทีมข่าวก็พยายามติดตามแล้วก็สอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ว่าทางบริษัทเนี่ยปฏิเสธนะปฏิเสธการให้สัมภาษณ์
อืม ค่ะ
ไม่อนุญาตให้ทีมข่าวเนี่ยมีการบันทึกภาพบริษัทแต่อย่างใดบอกเพียงสั้นๆว่าตอนนี้เรื่องกระจ่างแล้วเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ก็ถือว่าจบแล้วนะไม่จำเป็นต้องให้ข้อมูลอะไร
อืม
แต่ทำไมเจ้าหน้าที่เวลาเห็นใบเสร็จเจ้าหน้าที่ไม่ตกใจล่ะ
อันเนี้ยเรารู้สึกว่าอะไรป่ะ
อืม
อืม
ถ้าเกิดเห็นใบเสร็จก่อนที่จะส่งส่งอ่ะ
ใช่
ไม่เอะใจเลยเหรอใครใช้ไฟเดือนหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทมันเป็นไปไม่ได้ไง
ไม่เอะใจเลยเหรอ ใครจะใช้ไฟเออ
ค่าไฟทั้งประเทศเลยนะเดือนหนึ่งอ่ะร้อยยี่สิบล้าน
ถูกป่ะ
เยอะมากอ่ะ
หรือว่าเขาไม่ได้ตรวจเขาก็ปริ้นปริ้นปริ้นออกมาแล้วก็อ่ะส่งไป
เออ นี่นี่ว่ามันอาจจะไม่ได้ตรวจ เพราะว่าน่าจะเยอะ
ไม่แต่ก็แต่ก็เข้าใจนะคือมันเยอะอ่ะมันหลายหลังอ่ะบางทีมันรันรันออก
อืมอืม
เออ
มาเราก็ไม่ทันได้ดูอย่างนี้ไง
ไม่ได้ตรวจใช่
โน
อืมนะครับอ่ะแต่ถ้าเจอแบบนี้ก็
อืม
ช็อกนะ
เรียกร้องแก้ไขกันไปก็นำเสนอให้มาตรวจสอบกันแบบนี้แหละถูกต้องแล้ว
อืม แล้วว่านะ สมมติหรือว่ามิเตอร์อ่ะอาจจะจดแบบหน่วยผิดป่ะ
ค่ะ
อืม
เสริมไปแบบอีก
เพิ่มขึ้นมาอย่างนี้เหรอ
เพิ่มไปไง
เออเนาะ
เพราะเวลาคำนวณเขาจะมีคนจดมิเตอร์เนาะส่วนต่างอะไรอย่างเงี้ยไง
ใช่
เออแต่อย่ามาผิดบ้านเรานะคะช็อกก่อนนะคะ
<laughs> บ้านพี่เอกกี้ร้อยยี่สิบล้านไหมคะ
ช็อกสิคะ
ไม่ใช่เราประเด็นคืออะไรรู้ป่ะคุณผู้ชมอ๋องอ่ะเป็นคนหนึ่งที่ตัดบัญชีอัตโนมัติอ่ะ
อุ๊ยอุ๊ยแล้วตัดออกไปหนึ่งร้อยยี่สิบล้านทำยังไงอ่ะ
แล้วถ้าตัด
อ๋อลืมไปเงินไม่ถึง
ไม่ก็เลยจะบอกเลยบอกว่า ถ้าค่าไฟตัดบัญชีอัตโนมัติแล้วตัดร้อยยี่สิบล้านอ่ะ ไม่ต้องห่วงจ้ะ
เงินไม่พอจ้ะ
เงินไม่พอแต่มันต้องตัดให้อย่างนั้นนะสมมตินะ
อืม
ไม่เขาส่งบิลมาก่อนยังไม่ตัดเราต้องไปแจ้งก่อนถ้ามัน
อ๋อเราค่อยค่อยแย้ง
ใช่
เกินเออยังได้
ได้ใช่ไหมนึกว่าเขาตัดก่อนอะไรอย่างนี้
มันจะมีเวลา
อ๋อเขายังชั่วหน่อย
เออสิ
เดี๋ยวไม่ใช่บอกว่า
อยู่ดีๆมาตัดเงินเราไม่ยอมนะคะคุณผู้ชม
ตัดไปแล้วอุ้ยตายแล้วเงินหมดบัญชีเลยทำไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อันนี้ก็เตือนคุณผู้ชมนะครับหลายคนเป็นเหมือนอ่องนะคือไม่เคยดูเลยก็ปล่อยให้เขาตัดไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
อืมอืม
อ่ะต้องลองเช็คกันด้วยนะครับ
ฮะ
ค่ะ
แฉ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 ข่าวเช้า